Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
สวัสดีครับผมต้านะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นหน้าอกนะครับเป็นโปรแกรมที่เอาไว้กระตุ้น หน้าอกนะครับ บางคนอาจจะรู้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าโปรแกรมนี้เล่นยังไงนะครับ โปรแกรมนี้นะครับก็จะ เล่นทั้งหมด 4 เซตนะครับในแต่ละเซตก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับแล้วก็ลดจำนวนในการยกลดลงมานะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะมา ทำการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับการวอร์มกล้ามเนื้อถ้าเราไม่วอร์มกล้ามเนื้อนะครับเราอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับใน ช่วงที่เรา ยกน้ำหนักเยอะๆนะครับสำคัญเลยนะครับการวอร์มกล้ามเนื้อเนี่ย พยายามทำนะครับทุกครั้งเลยนะครับ safety ตัวเองไว้ก่อนครับ
You've gotta know that this ain't living.
โอเคหลังจากวอร์มกล้ามเนื้อเสร็จนะครับเราก็จะมาเล่นเซตแรกกันเลยนะครับ เซตแรกนะครับอย่างที่บอกไปครับด้วยโปรแกรมนี้นะครับเซตแรกจะ ยก 12 ครั้งนะครับยกเยอะนะครับแต่ไม่ต้องใช้น้ำหนักที่มากเกินไปนะครับใช้น้ำหนักที่เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้นะครับเพราะว่าเราจะใช้น้ำหนัก ที่มากในเซตหลังๆนะครับ เซตนี้นะครับก็จะเล่นทั้งหมด 12 ครั้งครับน้ำหนักไม่ต้องเยอะมากเกินไปครับ หลังจากเซตที่ 1 ผ่านไปนะครับเซตนี้ก็เป็นเซตที่ 2 นะครับได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับ ก็จะยกเป็นทั้งหมด 10 ครั้งนะครับลดลงมานะครับในจำนวนการยกแต่จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับเราก็จะลดจำนวนลงมานะครับเซตนี้เซตที่ 2ต่อมาก็เป็นเซตที่ 3 นะครับ เซตนี้เราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกนะครับแต่จะยกเท่าเดิมนะครับยก 10 ครั้งนะครับอันนี้เป็นเซตที่ 3 เพิ่มน้ำหนักขึ้นไป น้ำหนักที่เพิ่มนะครับไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับพยายามค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ เน้นโฟกัสมากนะครับเน้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อนะครับถ้าเรายกมากเกินไปเราอาจจะไม่มีแรงยกแล้วก็ อาจจะทำให้ไปโดนไหล่หรือว่าไปโดนหลังแขนมากกว่าหน้าอกนะครับพยายามน้ำหนักที่เพิ่มเข้าไปพยายามใช้ไม่ต้องเยอะมากครับน้อยๆครับ โอเค อันนี้ก็มาถึงเซตสุดท้ายนะครับ เซตสุดท้ายก็จะใช้น้ำหนักมากที่สุดนะครับ แต่จะลดจำนวนครั้งลงมานะครับในการยก อันนี้ยกแค่ 8 ครั้งครับ ใช้น้ำหนักมากเลยนะครับ ที่เราสามารถยกได้นะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมนี้ก็ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ผมว่ามันสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ จะพยายามนำเทคนิคดีๆมาบอกเพื่อนๆต่อนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ